สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อครับรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับและนี่คือรายการไขปมผ่านเลนนะครับที่เราจะร่วมไขปมนะฮะย้อนเรื่องราวในอดีตไปด้วยกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องคดีความนะฮะทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณผู้ชมเราเจอกันวันเสาร์คุณผู้ชมเรื่องราวของการไขปมคดีความวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวคดีที่โอ้โหช่วงกลางเดือนตุลากันยายนที่ผ่านมานี่คุณผู้ชมมันเป็นเรื่องราวที่พูดถึงแล้วก็ติดแฮชแท็กในโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากแล้วก็แน่นอนนะฮะแฮชแท็กนี้กับแฮชแท็กที่มีชื่อว่าฆ่าลูกโบกปูนนะครับทำให้ใครหลายคนในประเทศไทยเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนกันไปเยอะมากเลยทีเดียวคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมจากตัวอย่างรายการของเรากันก่อนแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะที่สร้างความตกอกตกใจครับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับในช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาในการนำเสนอข่าวที่ติดไปทั้งหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งของทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียกับแฮชแท็กที่มีชื่อว่าฆ่าลูกโบกปูนหรือว่าพ่อฆ่าลูกโบกปูนนะครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็ลงมือนะฮะหรือว่านายเอ็มเนี่ยลงมือฆ่าลูกสาวของเธอวัยเพียงแค่2 ขวบเท่านั้นนะฮะหลังจากนั้นครับแน่นอนว่าภรรยาคนปัจจุบันหลังจากที่มีภรรยาทั้งหมด 4-5 คนเนี่ยก็ร่วมลงมือฆ่าลูกในไส้ของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันมันเกิดจากการวิกลจริตหรือเป็นเรื่องราวอะไรที่มาดลบันดาลให้คุณพ่อรายนี้หรือว่านายเอ็มคนนี้เนี่ยลงมือฆ่าลูกในไส้ของตัวเองได้หรือเป็นเพราะว่าคิดว่าไม่ใช่ลูกจากภรรยาคนปัจจุบันหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าลูกตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานั้น ไม่ได้เกิดจากคนที่เป็นพ่อที่ชื่อว่านายเอ็มหรือเปล่าคุณผู้ชมครับแน่นอนเรื่องนี้เราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันกับตอนที่มีชื่อว่าฆ่าลูกโบกปูนครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ไขปมผ่านเลนเราจะมาเล่าเรื่องราวของคดีสะเทือนใจที่ทำให้ใครหลายคนในช่วงที่ผ่านมานะครับต้องถึงขนาดติดแฮชแท็กฆ่าลูกโบกปูนหรือพ่อฆ่าลูกนะฮะเป็นเรื่องราวของเด็กหญิงวัย2 ขวบครับที่ถูกพ่อแท้ๆเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตก่อนที่จะนำศพเนี่ยขึ้นรถจากกรุงเทพนะครับไปบ้านของภรรยาคนที่4และทำการโบกปูนฝังบริเวณพื้นห้องครัวหลังบ้าน เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเรื่องราวมันดูเหมือนจะนานแล้วก็ดูเหมือนเรื่องจะเงียบไป และไม่มีใครที่จะร่วงรู้ถึงความโหดเหี้ยมยิ่งกว่าละคร โอ้โหละครคุณธรรมนะฮะยังไม่ขนาดนี้ ที่มันสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงในครอบครัวนะครับ แต่แล้วเนี่ยเรื่องราวมันก็เกิดแดงขึ้นมาครับเมื่อกันรัตน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือว่ากันจอมพลังครับทนายความชื่อดังพร้อมกับตำรวจโรงพักบางเขนเข้าไปช่วยเหลือนะครับเด็กหญิง2พี่น้องออกมาจากห้องอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งภายในซอยพหลโยธิน 48 แยก 11 นะครับแขวงอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานี่เองเพราะว่าเธอนั้นถูกพ่อแท้ๆนะครับทำร้ายในการจับขังแช่น้ำในห้องน้ำจนเนื้อเนี่ยเปื่อยไปเลยทีเดียว โดยคนหนึ่งนะครับวัย 12 ปีอีกคนวัยแค่ 4 ขวบเท่านั้นเองซึ่งทั้งสองคนเนี่ยมีพ่อคนเดียวกันแต่ว่าคนละแม่นะครับ ระหว่างที่เด็กทั้งสองคนเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.เด็กหญิงวัย 12 ปีเนี่ยก็ได้ปริปากออกมานะฮะ ว่ายังมีน้องสาวอีกคน และแต่ละคนเนี่ย เรียกว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิต จนเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจเองก็มีการสืบสวนขยายผลนำไปสู่การจับกุมสองสามีภรรยาที่ก่อเหตุฆ่าโบกปูนที่ผมได้เล่าไปเมื่อตอนต้นนั่นแหละลูกสาววัย2 ขวบ และยิ่งสลดใจไปมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าลูก4 คนที่เกิดจากภรรยาอีกคน อาจจะเสียชีวิตไปในช่วงตั้งแต่ปี 2556 ไล่เรียงลำดับครับปี 2557 ปี 2559 และปี 2561 เรียกได้ว่าพ่อใจโหดรายนี้นะครับที่มีอายุ 46 ปีอาชีพรับจ้างส่งของปัจจุบันที่อยู่กินกับภรรยาคนที่4เนี่ยที่อายุเธอนั้นประมาณ 40 ปีนะครับและในอดีตก็เคยมีภรรยา3 คนแล้วก็มีลูกชายนะฮะและลูกสาวรวมกัน10 คนด้วยกันและมูลเหตุต่างๆเรื่องของการจูงใจในการทำร้ายลูกอย่างรุนแรงการจับลูกแช่น้ำการฆ่าจนเสียชีวิตในอดีตตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวเหล่านี้แน่นอนนะคุณผู้ชมครับในช่วงเบรกแรกเราได้มีการสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันคร่าวๆแล้วแต่ใครอยากจะติดตามกันต่อนะครับว่าอะไรที่เป็นแรงจูงใจ ให้คนเป็นพ่อแท้ๆ ต้องลงมือ ทำกับลูกได้ขนาดนี้ หรือเป็นเพราะว่าเขานั้นเป็นคนวิกลจริตด้วยหรือไม่อย่างไร ช่วงหน้าครับเรามีคำตอบแน่นอน เรื่องราวของเด็กผู้หญิงนะครับผู้ที่มาเคาะประตูห้องห้องหนึ่ง ซึ่งเธอคนนั้นก็คือคุณปลื้มนะครับ เธอเนี่ยอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับย่านบางเขนโดยบ่ายโมงของวันที่10กันยายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยวิ่งมาเคาะประตูที่ห้อง เธอนั้นมีท่าทางหวาดกลัวแล้วก็ร้องบอกนะฮะคุณปลื้มว่า พี่คะ ช่วยหนูด้วยหนูถูกพ่อทำร้ายร่างกาย เด็กผู้หญิงคนนี้ครับทราบชื่อต่อมาก็คือน้องวิอายุ12ปี ซึ่งเธอก็เป็นลูกของคู่สามีภรรยาคนหนึ่ง ที่ผมได้มีการเล่าไปแล้วในตอนต้นนะครับ จะใช้คำว่าคู่สามีภรรยาใจโหดอำมหิตก็ได้ที่ทั้งคู่นั้นก็อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ที่เดียวกัน คุณปลื้มเองนะฮะคุณหน้าคุณตาน้องดีตอนแรกเขาไม่เชื่อสิ่งที่น้องพูดนะครับเพราะว่าทราบมาว่าน้องวิเนี่ยเป็นเด็กไม่ปกติ เอาละสิครับคุณผู้ชมครับ ไม่แน่ใจว่าคุณพ่อและคุณแม่ใจโหดใจเหี้ยมคู่นี้ ได้ทำอะไรจนน้องไม่ปกติหรือเปล่าหรือว่าพยายามทำให้คนในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้คิดว่าน้องเป็นคนไม่ปกติหรือไม่สมประกอบ แล้วก็แน่นอนนะครับ คุณปลื้มเองก็ ไม่เชื่อในทันทีเพราะว่าพ่อของน้องเนี่ยเธอบอกว่าเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะทำร้ายลูกได้ โดยน้องวิเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้และขอร้องให้คุณปลื้มเชื่อและเปิดแผลบนร่างกายให้ดู สิ่งที่คุณปลื้มเห็นครับช็อกมากเพราะว่าพบว่าน้องเนี่ยมีรอยไหม้ทั่วตัว มีทั้งแผลใหม่และแผลเก่า เห็นได้ชัดนะครับว่าถูกทำร้ายมานาน น้องเองก็พูดคุยสื่อสารรู้เรื่องดีเหมือนเด็กปกติทั่วไปซึ่งในบ่ายวันนั้นนะครับเรื่องราวของน้องวิเนี่ยเธอก็ถูกส่งกลับไปยังคุณพ่อคุณแม่ใจโหดใจเหี้ยม แต่แน่นอนนะครับพลเมืองดีของเราคุณปลื้มนะฮะผมต้องขอขอบคุณเธอมากๆจริงๆเพราะว่าเธอเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเธอส่งเรื่องราวไปยังกันจอมพลังทนายความผู้เป็นฮีโร่ของเราในเรื่องนี้ ซึ่งแน่นอนนะตอนนี้หลายคนก็ลุ้นนะครับว่าน้องวิเนี่ยเธอจะเอาตัวรอดจากบ้านหลังนั้นได้หรือไม่ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ ไอเอ็มอายุ47ปี พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดตรังครับรับอาชีพรับจ้างส่งของ ส่วน นางสุนันท์ซึ่งเป็นผู้เป็นแม่ เธออายุ40ปีครับ อาชีพของเธอนั้นขายก๋วยเตี๋ยว และพื้นเพเดิมเนี่ยเป็นชาวกำแพงเพชร ในตอนวินาทีที่กันจอมพลังนะครับพาเจ้าหน้าที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรวมไปถึงพิสูจน์หลักฐานแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของพม.นะฮะไปถึงอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นคุณผู้ชมครับนายเอ็มที่เป็นพ่อของเด็กเนี่ยก็ไม่อยู่ในห้องพักนะครับซึ่งแน่นอนว่าในวินาทีตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็กะว่าจะต้องจับนายเอ็มให้ได้โดยทันทีแน่นอนซึ่งกันจอมพลังเนี่ยไปเจอกับ นางสุนันท์แทนนะฮะ ซึ่งในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมครับยังมีเด็กหญิงอายุ4ขวบซึ่งทราบชื่อต่อมาเธอก็คือน้องมิ้นนะครับ ซึ่งเป็นน้องสาวของน้องวิที่อยู่ด้วยกันพบว่าน้องมิ้นเนี่ยในตอนนั้นนะฮะวินาทีที่เห็นผิวหนังเปื่อยเพราะว่าเธอนั้นถูกจับแช่น้ำตาบวมเป่งครับแล้วก็ปากแหว่ง น้องวิเนี่ยที่เป็นพี่สาวนะฮะที่เธอนั้นอายุ12ขวบครับเธอก็เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำร้ายเธอมาตั้งแต่เล็กครับบังคับให้แม่ทำร้ายเธอด้วย พ่อเนี่ยเคยทุบตีจนเธอเนี่ยชักเลยนะฮะ แล้วก็ถึงขนาดเอามีดเนี่ยลนไฟแล้วก็จี้ตามตัว ขังเธอไว้ในห้องน้ำ ส่วนน้องมิ้นที่อายุ4ขวบครับเธอถูกพ่อเนี่ยจับกดน้ำ บังคับให้แช่น้ำจนตัวเปื่อย แล้วก็ยังเอาสายยางครับมาฉีดก้น มาฉีดน้ำใส่ตาน้องจนน้องเนี่ยตาบอด ทุกครั้งที่ลงมือทำร้ายครับพ่อจะสั่งว่าห้ามร้องถ้าร้องจะโดนหนักกว่าเดิมเธอจึงไม่กล้าส่งเสียงร้องนั่นเองครับ แต่นางสุนันท์เนี่ยเธอยืนยันว่าเธอกับสามีไม่เคยทำร้ายลูกเธอบอกแบบนี้นะครับ เธออ้างว่าน้องวิกเนี่ยเป็นเด็กออทิสติกดูหนังแล้วชอบจินตนาการโกหกแต่งเรื่องเรียกร้องความสนใจ ส่วนแผลตามตัวคุณผู้ชมนางบอกว่าเกิดจากรถล้มและน้องทำร้ายตัวเองด้วยการเอาไฟแช็กลนโอ้โห บอกเด็กประถมเด็กมันยังไม่เชื่อเลย จนเธอเนี่ยต้องเอาไฟแช็กไปซ่อนไว้เธอบอกแบบนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางพม.เองกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับตัดสินใจทันทีครับรับเด็กทั้งสองคนไปอยู่ในความดูแลก่อน พอนางสุนันท์ได้ยินนะฮะก็ถึงกับเข่าอ่อนและทรุดลงและนั่งร้องไห้บอกว่าไม่อยากแยกจากลูก ส่วนนายเอ็มครับผู้เป็นพ่อนับตั้งแต่วันนั้นก็ไม่กลับมาที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้อีกเลยเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่านางสุนันท์โทรหานายเอ็มหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมคิดเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับเรื่องราวข้อมูลเนี่ยค่อยๆถูกเปิดเผยครับเมื่อเด็กๆได้ไปอยู่ในความดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะครับก็ทำให้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมอีกหลายอย่างอย่างแรกก็คือน้องวิเนี่ยไม่ใช่ลูกของนางสุนันท์แต่เป็นลูกที่เกิดจากนางเจษดาซึ่งเป็นภรรยาคนที่2ของนายเอ็ม ส่วนนางสุนันท์เนี่ยเป็นภรรยาคนที่4นะครับทั้งนี้นายเอ็มเนี่ยมีภรรยาทั้งหมด4คนที่เราได้บอกไปในช่วงต้นรายการ และนายเอ็มเนี่ยมีพฤติกรรมนะฮะในการคบซ้อน
ข้อมูลอีกอย่างนะครับที่น้องวิบอกก็คือว่าเธอเนี่ยยังมีน้องอีก2คน คนหนึ่งเป็นเด็กหญิงอายุ2ขวบชื่อน้องโมเดล เมื่อก่อนก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับแต่วันหนึ่งน้องวิบอกว่าน้องโมเดลเนี่ยหายตัวไป พ่อบอกว่าเอาไปให้ปู่เลี้ยงที่ภาคใต้ ส่วนอีกคนเป็นเด็กผู้ชายครับอายุ6เดือนชื่อน้องโตโต้ ซึ่งก็อยู่กับยายที่กำแพงเพชรอันนี้พ่อบอกนะฮะและน้องวิให้การกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งแน่นอนครับเจ้าหน้าที่ไปสืบที่กำแพงเพชรพบว่าน้องโตโต้เนี่ยอยู่ที่นั่นจริงครับญาติบอกว่านางสุนันท์เอามาทิ้งให้เลี้ยงตั้งแต่อายุ2วันแล้วก็ไม่เคยส่งเสีย ที่ผ่านมานางสุนันท์ก็คลอดลูกแล้วไม่เคยเลี้ยงเองแต่จะเอามาทิ้งไว้ให้แม่แล้วก็ญาติญาติกันเลี้ยง พอเด็กพูดได้เดินได้จึงมารับไปอยู่ด้วยที่กรุงเทพ ญาติคนหนึ่งเล่าว่า ตนเนี่ยเลี้ยงน้องโมเดลมาตั้งแต่เล็ก หลังนางสุนันท์มารับน้องไปด้วยตนก็คิดถึงหลานจึงพยายามติดต่อเพื่อถามทุกสุขเวลาขอดูรูปหลานนั่นก็คือน้องโมเดลนะฮะที่อายุ2ขวบนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่านางสุนันท์ก็จะส่งแต่รูปเก่าๆมาให้พอขอวิดีโอคอลนางสุนันท์ก็จะปฏิเสธและอ้างว่ากลัวนายเอ็มทำร้าย น้องฟิล์มครับอายุ22ปีเป็นลูกสาวของนางสุนันท์ที่เกิดกับสามีคนแรกก็คือสามีคนละคนกับนายเอ็มนะครับเธอเนี่ยเล่าว่าเมื่อก่อนน้องมิ้นกับน้องโมเดลมาอยู่ที่กำแพงเพชรด้วยซึ่งต่อมานะฮะหลังจากที่น้องมิ้นและน้องโมเดลโต แม่ก็มารับน้องไปอยู่ที่กรุงเทพด้วยตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่ได้เจอน้องอีกเลย เวลาแม่พาน้องมากำแพงเพชรก็ไม่ยอมให้เธอพบ อ้างว่านอนหลับบ้างละอ้างว่าพ่อเขาไม่ให้เจอบ้างละ พ่อเขาก็คือนายเอ็มนั่นเอง จากนั้นเจ้าหน้าที่ครับก็ได้มีการติดต่อไปหาปู่ที่ภาคใต้เพื่อถามหาน้องโมเดลเด็กหญิงวัย2ขวบ แต่ปู่บอกว่านายเอ็มไม่เคยเอาลูกมาให้เลี้ยงและตนก็ไม่ทราบว่าหลานอยู่ที่ไหนเจ้าหน้าที่ขอให้ปู่ช่วยถามนายเอ็มให้สุดท้ายนายเอ็มครับก็สารภาพกับผู้เป็นพ่อ ว่าเขานี่แหละเป็นคนพลั้งมือฆ่าน้องโมเดลไปนั่นเอง
คุณผู้ชมครับทางไขปมผ่านเลนนะฮะก็ต้องขอขอบคุณไปยังคุณปลื้มด้วยนะครับที่เป็นพลเมืองดีที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของฆาตกรทั้งสองรายนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงคุณกันจอมพลังนะฮะถ้าไม่มีคุณกันนะครับที่มานำเสนอข่าวแล้วก็รวมไปถึงมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับน้องวินะฮะซึ่งแน่นอนว่าเธอนั้นก็เป็นลูกสาววัย 12 ขวบนะครับที่หลุดรอดจากการถูกทรมานร่างกายแล้วก็แน่นอนนะจากการฆาตกรรมจากคุณพ่อใจเหี้ยมอย่างไอ้เอ็มมาได้นะครับซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วภรรยาอย่างนางสุนันทาคนล่าสุดหลักคนที่4เนี่ยทำไมถึงแบบสมยอมแล้วก็มีการเหมือนแบบยอมให้สามีเนี่ยฆ่าลูกของตัวเองแล้วก็ลงมือไปด้วยกันเนี่ยนะฮะในการที่โบกปูนปิดทับร่างของลูกสาวของตัวเองนะครับเป็นเพราะว่าเธอนั้นก็วิกลจริตหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าเธอนั้นถูกสามีบังคับขืนใจหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าตลอดมานั้นเธอกับสามีของเธอ ไม่เคยรักลูกในไส้ของตัวเองหรือเปล่าโอ้โหตอนนี้มันกลายเป็นคำตอบเนี่ยประดังประเดคำถามกระดังกระเดนะฮะมาให้คนในสังคมนะฮะอยากจะรู้เรื่องราวนี้เหลือเกินว่าเหตุใดไอ้เอ็มหรือพ่อเอ็มหรือนายเอ็มคนนี้ฆาตกรรายนี้ต้องทำกับลูกได้ถึงเพียงนี้คุณผู้ชมซึ่งในช่วงท้ายรายการนะครับเรามีคำตอบนะฮะจากนายแพทย์นิติเวชนะฮะมายืนยันด้วยว่าผลสรุปแล้วฆาตกรรายนี้อย่างนายเอ็มเนี่ยเขาเป็นคนวิกลจริตจริงหรือไม่
ทำไมภรรยาถึงต้องปกป้องสามี หรือว่าจริงๆแล้วนางสุนันท์อาจจะถูกบังคับก็เป็นได้ เรื่องนี้เป็นคำถามที่อยู่ในใจของใครหลายคนเหมือนกันนะครับกับการที่ได้เห็นภาพ ฆาตกร ร้ายจิตใจอำมหิตทั้งสองคน จับมือข้ามลูกกรงและร้องห่มร้องไห้ตลอดทั้งคืนในการกุมตัว ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาตำรวจก็จับกุมนายเอ็มกับนางสุนันท์ได้แล้วก็นำตัวมาสอบนะครับแล้วก็เค้นสอบปากคำนายเอ็ม จนสารภาพว่ามันนี่แหละพลั้งมือฆ่าน้องโมเดลตายที่อพาร์ตเมนต์ที่มีน้องวิ แล้วก็รวมไปถึงน้องมิ้นอยู่ล่าสุดนั่นเองครับ แล้วก็ไอเอ็มเนี่ยมันเอาศพน้องโมเดลนะฮะใส่ถุงดำ3ชั้น ขึ้นรถเก๋งขับไปที่บ้านแม่ของนางสุนันท์ที่กำแพงเพชร ตั้งแต่เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งบ้านของแม่เนี่ยมีครัวออกมาจากตัวบ้านนะครับ ตนจึงทำการขุดหลุมฝังศพ เอาไว้ใต้พื้นครัว แล้วก็โบกปูนทับนะฮะ หลังจากนั้นก็กลับมาที่กรุงเทพมหานครเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จึงได้กลายเป็นชื่อตอนในตอนนี้นะครับกับการฆ่าลูกโบกปูน นี่คือเรื่องราวความอำมหิตนะฮะของผู้เป็นพ่อที่พลั้งมือฆ่าลูกสาวแท้ๆแล้วก็ฆ่าตายด้วยน้ำมือของตนเองครับ ญาติที่กำแพงเพชรเองก็บอกว่าปกติแล้วนางสุนันท์กับนายเอ็มเนี่ยจะกลับมากำแพงเพชรทุกๆ 2-3 เดือนมาถึงก็จะพักอยู่ราวๆ 3-4 วันแล้วถึงจะกลับไป แต่ในวันที่ 21 พฤษภาคมครับทั้งคู่มาถึงและบอกว่าจะเทพื้นปูนครัวให้และบอกว่าจะทำซิงค์ล้างจานให้ จากนั้นนายเอ็มนะครับก็เอาสังกะสีมากั้นพื้นที่และนางสุนันท์ก็เป็นคนออกไปซื้อปูน โอ้โหคุณผู้ชมครับ มันเป็นความโหดร้ายของญาติที่มีความรู้สึกว่า แกทำแบบนี้ลงไปได้ยังไง ทุกวันนี้ตลอดช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงปัจจุบันที่ผ่านมา พวกกูต้องนอนอยู่บนร่างของลูกของมึง อยู่บนร่างของเด็กผู้หญิงที่เป็นหลานของกู เป็นเรื่องราวที่ทำให้ญาติเนี่ยฝั่งแม่ของนางสุนันท์ช้ำใจเป็นอย่างมาก แน่นอนนะครับหลังจากที่มีการเล่าเรื่องราวนี้ เจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปที่บ้านหลังดังกล่าวครับ พอทุบไปที่พื้นปูนที่อยู่ในครัวนะครับ ที่เป็นฝีมือของสองสามีภรรยาใจโหดใจเหี้ยม คุณผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่เจอถุงดำวางอยู่ในหลุม เปิดถุงก็เจอร่างของน้องโมเดลนั่งคุดคู้อยู่ ที่หัวเนี่ยมีรอยถูกของแข็งกระแทกอย่างรุนแรง คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วราว 4 เดือน ซึ่งแน่นอนนะครับ เรื่องราวนี้ยังไม่จบนะฮะ เพราะว่าการฆาตกรรมลูกชายอีก 4 คน ตำรวจเกิดสงสัยในพฤติกรรมของนายเอ็มครับ จึงเรียกตัวนางเจษดา ซึ่งเธอเนี่ยเป็นภรรยาคนก่อนนะครับ มาสอบปากคำ นางเจษดาก็บอกนะว่าเธอเนี่ยจริงๆมีลูกกับนายเอ็ม 5 คน นอกจากน้องวิแล้วยังมีลูกชายอีก 4 คน แต่ว่าถูกนายเอ็มครับฆ่าตายหมดแล้ว โดยเด็กเนี่ยถูกฆ่าตั้งแต่ปี 2556 ปี 57 ปี 59 ตามลำดับและปี 61 ขณะเสียชีวิตคุณผู้ชมครับ เด็กๆมีอายุตั้งแต่ 1 เดือนถึงแค่ 10 เดือนเท่านั้น นางเจษดาบอกว่านายเอ็มเนี่ยจะทำร้ายลูกช่วงที่เธอเนี่ยออกไปทำงาน ทุกครั้งที่ลูกเสียชีวิต เธอไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์นะครับ แต่ว่าตอนเอาศพลูกไปทิ้งนายเอ็มจะบังคับ ให้เธอพาน้องวิไปร่วมทิ้งศพด้วย โดยเอาไปทิ้งในช่วงกลางคืน จุดทิ้งศพก็จะเป็นบริเวณที่เคยพักอาศัยอยู่ด้วยกัน เช่นบริเวณสายไหมหรือจตุจักรในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละ ซึ่งต่อมาตำรวจเองนะฮะเก่งมากๆครับทีมตำรวจเราก็พบหลักฐานนะครับว่าเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม นายเอ็มกับนางเจษดาเคยเอารูปน้องมินนะครับ ลูกสาวนายเอ็มกับนางสุนันท์เนี่ยไปโพสต์ขอรับบริจาค อ้างว่าลูกพิการซ้ำซ้อน ทั้งตาบอดปากแหว่งเพดานโหว่และเป็นโรคหัวใจ แล้วใส่ชื่อบัญชีของนางเจษดา คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามีคนหลงเชื่อและโอนเงินให้ จนมีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีจำนวนมาก และพบว่าทำมาตั้งแต่ปี 2565 หลายคนตอนนี้อาจจะงงนะครับว่าเอ้าแล้วลูกของ นางสุนันท์เนี่ยน้องมิ้นเนี่ยไป ขอรับบริจาคในชื่อของนางเจษดาได้ยังไง คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกนะครับว่านายเอ็มเนี่ย ใช้วิธีการคบซ้อน ระหว่างนางเจษดา แล้วก็นางสุนันท์นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าญาติของนางสุนันท์นะครับที่เลี้ยงน้องมิ้นมาตั้งแต่เล็ก ยืนยันนะฮะว่าเมื่อก่อนร่างกายของน้องมิ้นเนี่ยปกติทุกอย่าง ตาก็ไม่บอดและปากก็ไม่แหว่งนั่นเองครับ สรุปแล้ว นายเอ็มมีภรรยาทั้งหมด4คน มีลูก10คนนะครับถูกพ่อเนี่ย EM เนี่ยแหละฆ่าไปแล้ว5คน ภรรยาคนที่1ครับผมขออนุญาตไล่เลียงให้คุณผู้ชมฟังกันนะฮะ นางสิรินันท์ซึ่งเป็นคนจังหวัดตรังด้วยกันนะครับมีลูกชายด้วยกัน1คนอายุ20ปีปัจจุบันเนี่ยเรียนอยู่ที่สงขลานะครับ คนที่2ก็คือนางเจษดานี่แหละชาวชุมพร มีลูกด้วยกัน5คนก็คือน้องวิอายุ12ปีซึ่งตอนนี้อยู่ในความดูแลของพม.ส่วนลูกชายอีก4คนอย่างที่บอกนะฮะเสียชีวิตหมดแล้วตั้งแต่ช่วง1เดือนจนไปถึง10เดือน คนที่3ครับนั่นคือนางสริญญาซึ่งเป็นคนจังหวัดตรังนะครับมีลูกชายด้วยกัน1คนอายุ10ขวบครับเคราะห์ดีที่ปัจจุบันเองนะฮะก็อยู่กับแม่ที่จังหวัดตรังหลังจากแยกทางกันมาแล้ว ส่วนคนที่4นะครับนั่นคือนางสุนันท์ที่มีลูกด้วยกัน3คน ก็คือน้องมิ้นอายุ4ขวบ ซึ่งปัจจุบันนะครับน้องมิ้นก็อยู่ในความดูแลของพม.แล้วนะครับส่วนน้องโมเดลเนี่ย ก็คือ อายุ2ขวบถูกพ่อฆ่าโบกปูนไปแล้วนะครับที่บ้านของนางสุนันท์ที่อยู่กำแพงเพชรนั่นเอง และน้องโตโต้นะครับอายุ6เดือนซึ่งในตอนนี้ก็อยู่กับยายที่กำแพงเพชรนะครับ นั่นก็แปลว่าสันนิษฐานนี้เลยทำให้ถูกต้องนะครับเรื่องของการคบซ้อนเพราะว่าน้องมิ้นเนี่ยจริงๆญาติของนางสุนันท์แล้วก็เป็นลูกของนางสุนันท์เนี่ยเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กนะครับตอนปกติก็เด็กๆปกติทุกอย่างพอสุดท้ายเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายนะครับปากแหว่งแล้วก็รวมไปถึงตาบอด ก็ให้นางเจษดานะครับมาโพสต์ขอรับบริจาคนั่นเองซึ่งต่อมาก็พบว่านายเอ็มเนี่ยมีภรรยาอีกคนเหมือนกันครับเป็นคนที่5ชื่อนางจิตราซึ่งเธอเนี่ยเป็นชาวกระบี่แต่ว่าไม่มีลูกด้วยกันนะครับนี่คือรายงานมาเพิ่มเติม หลังจากที่ตำรวจนะฮะกุมตัวนายเอ็มแล้วก็นางสุนันท์เนี่ยเข้ามาในตารางนะครับ ตำรวจบอกนะฮะว่านายเอ็มเนี่ยอ้างว่าทำร้ายลูกเพราะว่าทนเสียงเด็กร้องไม่ได้ได้ยินแล้วจะเกิดอาการโมโหฉุนเฉียวและไม่ชอบเด็กผู้ชายนอกจากทำร้ายลูกแล้วนะครับยังทำร้ายภรรยาด้วยทั้งตีด้วยไม้แขวนเสื้อจับหัวกดน้ำจับล่ามแล้วใช้มีดลนไฟจี้เหมือนกันหรือบางครั้งก็ใช้ไฟแช็กนี่แหละลนตามร่างกาย ในตอนนั้นนะครับนายเอ็มก็ร่ำไห้ขณะที่บอกนักข่าวนะครับว่าตนเนี่ยฆ่าลูกเพราะว่ามีอาการจิตเวชแต่ตนไม่ได้ทำทั้งหมดตอนนี้สำนึกผิดแล้วและอยากจะขอโทษสังคม ซึ่งแพทย์ก็ยืนยันนะฮะ ว่าผลตรวจทางจิตของนายเอ็มนั้น ไม่ได้ป่วยจิตเวชแต่อย่างใดครับ นายเอ็มกับนางสุนันท์เนี่ยถูกจับแยกขังนะครับแต่ว่าห้องขังติดกันซึ่งแน่นอนภาพที่คุณผู้ชมเห็นมันน่าสมเพชและน่าเวทนาเหลือเกินที่ทั้งคู่นั้นจับมือร้องไห้และปลอบใจกันผ่านลูกกรง ซึ่งล่าสุดนั่นเองนะฮะตำรวจเองก็ออกหมายจับนางเจษดาด้วย เนื่องจากพบว่ามีส่วนทำให้ลูกคนหนึ่งเนี่ยตายเมื่อปี 2561 โดยหลังจากนายเอ็มทำร้ายลูกนะครับนางเจษดาก็ได้ใช้ผ้าอุดปากลูกไม่ให้ร้องและเอาไปขังไว้ในตู้ทีวีจนลูกเนี่ยเสียชีวิต ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าหลังจากตรวจสภาพจิตนะครับ ก็ไม่พบอาการป่วยจิตเวชแน่นอนโดยเรื่องนี้นะครับพลตำรวจตรี ทิติวัฒน์ สุริยะฉายซึ่งท่านเป็นผู้บังคับการของสอท.4 นะครับท่านก็บอกว่า ทราบจากการประสานเกี่ยวกับอาชญากรรมเกี่ยวกับเด็กจากโรงพยาบาลรามาธิบดีและนักสังคมสงเคราะห์นะครับเรื่องที่คุณกันจอมพลังไปช่วยเด็กสองพี่น้องมาเมื่อวันที่ 10 กันยายนถูกพ่อทำร้ายร่างกายแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยถูกพ่อเนี่ยฆาตกรรมลูกจนเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีเด็กหลายคนเนี่ยหายตัวไปจึงได้มีการขอป้ายทะเบียนรถยนต์นะฮะคนก่อเหตุจนสามารถสกัดจับได้นะครับแล้วก็เอาตัวมาสอบปากคำอย่างที่เห็นคุณผู้ชมครับซึ่งนายเอ็มก็ยอมรับสารภาพเป็นทอดๆนะฮะและแน่นอนครับจากผลการตรวจสภาพจิตใจและอาการจิตเวชนะครับทั้งหมดทั้งมวลโดยทีมแพทย์นะฮะทั้งพศแล้วก็รวมไปถึงแพทย์จิตเวชโดยโรงพยาบาลรามาธิบดีและโรงพยาบาลตำรวจนะครับผลสรุปออกมาครับจากการตรวจสภาพจิตใจและอาการจิตเวชไม่พบว่ามีประวัตินะครับ ซึ่งแน่นอนว่านายเอ็ม ไม่ได้เป็นบ้านั่นเองครับ
ก็เมื่อเช้านะครับ ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ได้แจ้งให้ทางผมกับพนักงานสอบสวนทราบว่าทางนิติเวชนะครับ ได้แจ้งทางข้างมาว่า ตอนนี้ผลการตรวจ DNA ของ2ศพที่เจอที่บางซื่อในปี 56 กับ 57 นั้นนะครับ ตรงกันกับนะครับทางพ่อแม่ก็คือนายส่องศักดิ์กับ นางเจษดา
อืม
ก็มีความสัมพันธ์เป็นพ่อแม่ลูกกันจริง แสดงว่าตามคำรับสารภาพของเขานะครับว่ามีการร่วมกันนำศพไปทิ้ง2ศพดังกล่าวนั้นเป็นลูกของเขาจริงนะครับ
อืม
ในส่วนการดำเนินการนะครับ วันนี้ได้ปรึกษากับพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะดำเนินคดีนะครับ โดยการที่จะออกหมายจับนะครับ ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้แจ้งแล้วว่าก็ให้ดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับ ทุกข้อหาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
แสดงว่าในวันนี้จะพิจารณาในการแจ้งข้อกล่าวหากับเจษฎาด้วยถูกไหมคะ
จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมไปแล้ว พร้อมกับผลการตรวจ DNA ซึ่งจะได้ตอนช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
อืม
ให้ไปรับที่สถาบันนิติเวชก็มารวบรวมหลักฐานแล้วก็ขอออกหมายจับครับ
หรือว่านี่จะเป็นพฤติการของคนร้ายนะครับที่มาหากินกับเด็กตาดำๆนะฮะวัยเพียงแค่2 ขวบเท่านั้นที่ทำให้เธอนั้นตาบอด แล้วก็เป็นปากแหว่งเพดานโหว่นะครับแล้วก็ทรมานเธอมาตลอดแล้วก็เอารูปเธอเนี่ยมาหากินในโซเชียลมีเดียซึ่งท้ายที่สุดอย่างที่บอกนะฮะคำตอบก็ออกมาแล้วนะครับว่านายเอ็มนั้นไม่ได้ป่วยเป็นจิตเวชแต่อย่างใดนะฮะหลังจากที่มีการจับกุมนะครับ เรื่องราวของ นายเอ็มแล้วก็นางสุนันทานะฮะที่เป็นภรรยาคนล่าสุดนะครับก็มีภาพปรากฏออกมาจับมือกันอยู่ในห้องขังนะฮะในลูกกรงหลายคนก็มองภาพนี้แล้วก็อดสมเพชและเวทนาไม่ได้นะฮะซึ่งล่าสุดเองครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการฟ้องนะฮะนางเจษฎาเหมือนกันที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับที่มาหากินในการเอาภาพของน้องเด็กหญิงวัย2 ขวบเนี่ย มาหากินทางโซเชียลมีเดียหรือ Facebook นะฮะในการรับบริจาคนั่นเองคุณผู้ชมไม่อยากให้ความรุนแรงแบบนี้มันเกิดขึ้นในสังคมเลยทีเดียวการติดแฮชแท็กเนี่ยมีแม่มีพ่อเมื่อพร้อมเนี่ยอาจจะยังคงเป็นไปได้อยู่ในสังคมปัจจุบันนะครับก็วิงวอนด้วยแล้วกันนะใครที่อยากจะรู้สึกว่ามีครอบครัวแล้วอยากจะเป็นคนในครอบครัวแล้ว และอยากจะมีลูกสักคนหนึ่งคุณผู้ชมครับเอาจริงเนี่ยมันไม่สายเกินไปนะฮะถ้าเราจะรอกันอีกสักปี2ปีเมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองนั้นพร้อมแล้วที่จะเลี้ยงใครสักคนหนึ่งมาให้เติบโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาอีกและไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของเราด้วยนั่นเองนะครับยังไงก็แล้วแต่ยังไงฝากรายการไขปมผ่านเลนส์ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะใครมีเรื่องราวดีๆอะไรแบบนี้ส่งมาบอกกันบ้างครับให้เราได้เล่ากันให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเราเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับติดตามย้อนหลังได้เลยในรายการไขปมผ่านเลนส์ทางช่อง Police TV แล้วก็รวมไปถึง YouTube Channel คุณเข้าไปใน playlist นะฮะหาเรื่องราวคดีความหรือว่าเรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรที่คุณอยากจะติดตามรับชมนะครับเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กันได้นะฮะวันนี้ผมและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้หดหู่เหลือเกินผมเล่าไปก็มีความรู้สึกสะเทือนใจนะฮะไม่อยากจะพูดอะไรเยอะไปมากกว่านี้แล้วเอาเป็นว่าสอดส่องดูแลคนใกล้ตัวของเราด้วยแล้วกันนะครับก่อนที่จะสายเกินไปวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ